สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินยำหอยแครงสูตรบ่าวท้าวครับสองกิโลพี่น้องแกะเรียบร้อย ลวกมาเรียบร้อยครับ เอามายำอยู่ทุ่งนาครับยำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สูตรบ่าวท้าว ปั่นมาเรียบร้อยครับพริกพริกปั่นกับไอ้กระเทียมมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีหอม นี่ครับโอ้ยให้พี่น้องเบิ่งก่อน <laughs> มีหอม หอมชีหั่น นะครับหอมชีหั่นหอมสะระแหน่แล้วก็ หอมไอ้ชีใบเลื่อยนะครับหอมเปรย์ นะครับนี่น้ำ น้ำกระเทียมดองครับเมื่อกี้นี่อันนี้เฮียใส่แล้วก็บักนาวกับชูรสนะครับเอามาเบิ่งสูตรบ่าวท้าวครับ ใส่ปลาแดกได้ครับพี่น้องมื้อนี้ สูตรใส่ปลาแดก ปุกเก่าครับปุกเก่าเอา ปรุงตัวนี้ก่อน ตัก พริกลงไปพี่น้อง โอ้ยเป็นตะเผ็ดครับ บ่ใส่เบิดเด้อพี่น้องเด้อย่านเฮือนบ่าวท้าวเอ้า คันบ่พอจังใส่อีก ตั้งไว้ดีๆก่อน ซีมเบิ่งน้ำกระเทียมดองก่อน เผ็ดเค็มนัว อืม เอา น้ำกระเทียมดองลงไปให้มันมีน้ำสดครับพี่น้อง ใส่ลงไปให้มีน้ำสด <laughs> ชูรสลงไปครับ โอ้ใส่หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ สูตร ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลจักหน่อย ใส่น้ำตาลบ่าวท้าว นี่ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับ หลายหลายคลิปบ่ได้ใส่น้ำตาล <laughs> นี่ครับ หลายคลิปบ่ได้ใส่น้ำตาลเพราะว่า คือยังตำบักหุ่งนี่บ่าวท้าวก็บ่ใส่ครับเพราะว่ามันมัน บ่มักบ่มักน้ำตาลปานใดนะครับ เอา มะนาวลงไปอู้ยแม่งก็หลายครับพี่น้องอุ้ยเป็นตาเปรี้ยวคักแท้ นี่ล่ะอยู่ทุ่งนาบรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้มาช้าแหน่จักหน่อยครับ ติดภารกิจปั่นนา ให้เพิ่นมาปั่นนาให้ เอาหอมลงไปครับพี่น้อง หอมลงไปปรุงเครื่องก่อนปรุงเครื่องก่อน อ้อฝูงบินต่ำมา จัดการของบ่าวท้าวก่อนล่ะเนาะ เบิ่งนะพี่น้อง นี่ล่ะปรุงเครื่องก่อน ปรุงแล้วซิมจักหน่อยครับ เอา พี่จุดไข่แมทอยู่หม่องนี้ครับสำหรับบ่าวท้าวโอ้ เปิดยากแท้เนาะพี่เนาะ <laughs> โอ้ พูดนะเอ้ย จนเป็นกันเป็นกัน เท่ของหมดพี่น้อง เอาใส่จักจองหนึ่งก่อน เอาใส่อีกก็ได้ โอ้เข้มซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สูตรกะครับบ่มีสูตรตายตัว มีแต่สูตรกะ เอา คนให้เข้ากันโอ้ยน้ำเจียงเด้งเลย นะ ซีมก่อน อื้อหือนัวดีนัวดี เอาหอยแครงลงไปพี่น้องโอ้ ฝูงบินต่ำมากินก่อนบ่าวท้าวเลย นะ โอ้ย เอา คนให้เข้ากันพี่น้อง พูนะเออเทิงมีเปลือกเทิงบ่มีเปลือกเอาเบิ่ง พูนะ สูตรปลาแดก สูตรปลาร้าคือเก่า เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ยซิมก่อนบ่าวท้าวบ่ได้ซิมแม่ <laughs> อืมหอม หอมตะไคร้ เอานี่ใส่ก่อนมือจวดไปเลย เอานี่ลงก่อน เอาโอ้เสียงฝูงบินต่ำมากนะพี่น้อง อืมใส่ให้มันจวดๆก่อนจังหน่อย ไปแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่คุณสุขคนครับมื้อนี้พ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับมื้อนี้มาพร้อมสาวสีนะครับ ที่แรกนะครับว่าบ่าวท้าวสิได้กินผู้เดียวนะครับพอดีสาวสีเพิ่นมานะครับออกมาหน้าครับโอ้ยเบิ่งเหือ
เลิกงานมาพอดีค่ะ
เอ่อเลิกงานมาพอดีเบิ่งเหือพี่น้องเอ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินยำหอยแครง นะครับยำหอยแครง สูตรบ่าวท้าวครับเบิ่งเด้อดึงออกมาอีกให้พี่น้องเบิ่งชัดๆสองกิโลเลยพี่น้องนี่แกะออกแล้วสองกิโลฝูงบินต่ำได้กินอาหารทะเลก็มา มื้อนี้ชดเชยมื้อวานครับผักหลายหลาย
อย่ามาไกลเด้อตัวนี้บ่ถูกถาด <laughs>
ผักขา <laughs> ผักขาแนวบ่มักสาวสีนะครับมากโง่เงี่ยวเบิ่งที่พี่น้ององตรงอยู่มันบักแตงครับบักโง่เงี่ยวแล้วก็มีบักแตงมีผักชีแล้วก็มีผักกาดขาว เอาก็บักทั่วครับชดเชยมื้อวานมาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ผักหลายผัก หลังจาก มื้อวานบ่มีผัก เอาลงมือเลยครับ สดเหงาเสียเลยครับบัดนี้นี่ คำละหลายๆหน่วยโหลดสูตรบ่าวท้าวใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง กินยามมื้อแลงบรรยากาศที่ค่ำๆปานนั้นยังร้อนอยู่ อืม
ใส่สูทแบบนี้นะ
กินเมี่ยงบ่
<laughs> เหมือนใส่เพชรปะโถบ่ท้าว
อืม เผ็ดอยู่ อืม โอ้หวานดีเลย หมากงูเงี้ยว เอาน้ำไปสดพี่น้อง อืม อืมอะไรนะดำเลย
คนเฮ็ดเวียกเนาะ
อืม โอ้ยผมเหมือนตำ ไปเบิ่งเพิ่นปั่นหน้าครับมื้อนี้ ให้เพิ่น ว่านเขาให้ มันแดดร้อนแห้งไว้ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ อืม ลองเบิ่งผักสุภาพก่อน หัน
ผักขา
หันข้างหันข้าง แนวเพิ่นบ่มักครับ อืม มาดมักทุเรียนเพิ่นโบ้ย
ตัวนั้นมันหอมเนาะ
หอมหวานว่าซั่น อืมผักขาแนวมักบ่าวท้าว กับบักสะตอครับพี่น้องกินกับยำ อืม คือเผ็ดพิศพแถวเทียม
อืม ถือกินวิงวิงมาแล้วเด้อท้าวเด้อมันนี้
คักเนาะ
สิกินแล้วอยู่บ่ล่ะพี่น้องมัน ขออภัยเด้อค่ะคาแขวว่าหั่น
อืม ตัวติดเปลือกก็มี
เอาตัวติดเปลือกเนี่ยเอา
อืมอืม อืม
มักจูบหอยเนาะเจ้านี่เนาะ
อืม มักจูบหอย <laughs> มื้อนี้แมงขี้นากก็บ่มาตอมครับเพราะมันย่องใบกะเพรา ย่องใบกะเพราใส่หูเรียบร้อยครับ <laughs> มันมีเคล็ดแฟนคลับเพิ่นบอกมา
อืมบักถั่วก็หน่วยตึงขนาด
อืม ตัวสวนเขาเจ้ามันสวนใหญ่ อืม เสียงฝูงบินต่ำมึงมั่งมั่ง ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้อง <laughs> แสงเบิดแหละ <laughs> จะมาบาเห่าดำดำ
ดำดีสีบ่ตก เจ้าดำจั่งใดข้อยก็ฮักเจ้าคือเก่าล่ะท้าว
อืม ดำแบบ ดีน้ำดำน่ะ
อืม เบิ่งกินบักแตงมันก่อน
อืม
หน่วยใดนี่เนาะ
เอา <coughs> เอามา
หน่วยใดจั่งสิแซ่บ
อืมคือบักแตง
<laughs> อย่าตั๋วข้อย <laughs>
เดี๋ยวมื้ออื่นหาเมนูกิน ก็มาละสั่งมาละเพิ่นน่าจะได้อยู่ครับ มะระขี้นกโอ้ห่างหายไปโดนแล้วครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันหน้าแล้งนำตลาดก็บ่มี ลวกซ้ำหอยแหล่ นี่แหละ
จำ
ผักชีหยังคืองะ
สีลาว
ชีลาว
ผักชีลาวบ่แม่นผักชีเรา
บัดอยู่ลาวเพิ่นว่าผักชีไทย บ่ อื้อหือยุบแกงมาใหม่ ยุบกับเอ่อ ตำตำหุ่ง
หันเบิ่ง
หึหันมาสิ
อย่าหันมาหานะ กินแล้วนี่บ่พันเว้ากันเด้อค่ะ <laughs> เว้ากันบ่ได้
อืม อืม ว่าแต่บักแตงพี่น้องเอ้ยเนาะ นัวมัน หัวใหญ่ครับ
มันก็หน่วยตึงเนาะ
อืม
มันเป็นรสชาติแนวใด
คือมึงไหมออกอืมออกหวาน
ขมอยู่บ่ อย่ามาตั๋วข้อยนะ
ๆอืม บวบงูเนาะ ออกหวานๆครับพี่น้อง
บ่สู้บักแตงข้อยดอก
อืมน่าจะมักบักแตงเนาะ อืม
คือบ่เห็นเจ้าซดน้ำอะ
ไม่สดเนี่ยสดน้ำติดนี่ สดน้ำเผ็ดก็ได้
ผู้มักซดเออ
เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับเด้อ
หลายคนเพิ่นว่ากินบ่เอิ้น เอิ้นอยู่เด้อค่ะ
อืม มึงเหมือนตำ คำแหละครับว่าเขารับเขานอนเนาะ
เออ
พูดนะ <laughs> ไปหารับหานอนแล้ว
เฮ็ด โอ ที บ่
อืม เฮ้ยโอทีเหรอ
ปรุงกินตำแล้ว
อืม
เฮ็ด โอ ที
หอยแครงหายากเดิม ติดช่วง นี่ว่า โควิด ตลาดปิด
แซ่บบ่ล่ะ
กินแบบในหน่วยนี่ก็แซ่บรสชาติต่างกันนิดนึง
เดี๋ยวจูบจักหน่อย
อืม อืม จูบจังหน่อย รสชาติมันสิ ต่างกันอยู่ อืม
เอ้าต้นมีหนวด
อืม
ก็จะเคลียร์หมากพริกออกพู้นแหล้วนี่มันเผ็ด
สาวสีเพิ่นเห็น เพิ่นมาเพิ่นเห็นเพิ่นว่าชิมน้ำเพิ่นว่า <laughs> อยากบ่าวท้าวว่าสิซวยผู้เดียวแล้วครับเนี่ย
เห็นว่าก็ให้กินนำแหน่
อืม จงไว้เพิ่นอยู่อยู่ในบ้าน เพิ่นว่าถ้า กินผู้เดียวย่านมันบ่แซ่บเอ้า มาลองเบิ่งพี่น้อง กินไปพร้อมเว้านัวหัวม่วนไปนำครับอย่าถือสาบ่าวท้าวเด้อครับเด้อ <laughs> อืม อืม ผักชี ออมใส่อั่น พระอนุ พระอนุชาโค
พันซาโค
<laughs> ผักชีออมใส่อั่นพระอนุชาโค
น้องงัว
<laughs> น้องงัวครับ นั่นเสียงกา นี่หั่งมันอยู่นี่ครับใกล้ๆ มาจอบกินไก่น้อยพ่อเฒ่า
โอ้ ย้าน ย้านไก่น้อยถูกกากิน
อืม
ก็เลยลอยเอาไปอบโอ่ อบ อั่น อิหยังเกาะ
อืม
อบฟางบ่
เอาฟางให้เจ้า เจ้าที่ เจ้าที่ลอยมา
อือฮึ
ความผิด
แม่นบ่
ความผิดเหลือครึ่งหนึ่งครับ <laughs> ลูกสาวเพิ่นลอยเอง อืม โอ้กินนิดหน่อย
หือ ให้เจ้า
เอามา โอ้กลางเว้นกลางเว้นก็ฮ้อนค่ำมาก็ยังฮ้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ส่วนใช้คำใหญ่ๆแน่ว่ะ
มันเผ็ดเนาะ
อืมอืม
เจ้าผู้มักเผ็ดเจ้าก็ซดใหญ่ใหญ่จั่ง
อืม
เอ้าผักชีน่ะ
มา อืมครอบครัวนะ
เอานะ
อืมอืม หน่วยงามนะ
อะ
อืม
สิอิ่มแล้วเด้เนี่ย
อืม
อิ่มปลาเจ้าแล้วเด้เนี่ย
อืมทั้งไหว อืมนี่สดคำยังไงให้
อืม
ให้อิ่มพร้อมกัน <laughs> อย่าว่าบ่าวท้าวกินโผนะครับเด้อ อืม อืม ฟังเสียง
อืม
ออมแซ่บไหมผักชีหอมๆ
คันใส่อ่อมน่องวัวน่ะข้อยกินนำอยู่ผักชี ผักชีผักหยังเกาะ ผักนางเลิศ
ผักนางเลิศ
อืม กับผักขาด
อืม
ผักขาดโบราณเรานะ
ขาด อืม นึกว่าอยากได้หน่วยใหญ่ๆแบบ ซ้ำว่า สิบหน่วยเต็มนี่ครับพี่น้องแล้วว่าบ่มีแล้ววะ <laughs> หายาก เหิงๆจังได๋มา ยิ่งช่วงนี้แฮ่งบ่ได้เลยแล้วว่ะ ตอนนี้ก็ยังหายาก
เอ้า ให้เจ้าเบิดเลย
อืม
โอ้ คาแข้วพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยค่ะ แข้วก็เฒ่า
อืม
<laughs> คนก็เฒ่าแข้วก็เฒ่า
คนก็เฒ่าเขาก็เฒ่า บางคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์มาถามบ่าวท้าว ได้เมียอายุหลายกว่าบ่ว่าซั่นบ่แม่นครับพร้อมกันครับ <laughs> อายุพร้อมกันกับบ่าวท้าวครับ
คือสิยืงแล้วเนาะเจ้า
อืม หนึ่ง
<laughs> เพิ่นว่าเจ้าหน้าอ่อน
อืม
เด็กกว่าบ่
อืมถั่ว
อายุหลายกว่าอยู่ค่ะหลาย หลายอยู่สามสี่เดือน
หลายเดือนหลายเดือน
<laughs>
อืมหอมเครื่องไข่ครับ
ไปไหม
อืม
อืมเอาบ่หมักแตง
อืม
อะ
อืมกินผักหลายพี่น้อง
อิ่มแล้ว
ชดเชยมื้อวาน
อิ่มแล้วก็โยนให้เพิ่นเบิด
อืม
ใส่คำเดียวโลดเป็นหยังน่ะเหลือพอกระเทินน่ะ
สดมาอืม
อืม
อืม
คักบ่
อืม คักอีหลี
คนมักคนมักหอย
คนมักหอยประเภทหอย หอยแครงหอยปิ้น หอยหงายบ่ทันได้กินแต่หอยขวำ
แน่ <laughs> บ่แม่นไปลอยกินแล้วบ่จัก
อืม หอยเชอรี่หอยปัง กินมาเบิดเลยพี่น้อง คนมักหอย
บ่ทันกินแต่หอยขวำ
อืม อืม เอาเรื่องหอยหอยนี่เนาะ หอยมีนำกันหลายอย่างครับว่ะ โอ้ย เอาก่อน เดี๋ยวเด้อขอสดก่อนนะบาท
บ่ทันส่วง
อ่า สวง โอ้คักพี่น้อง เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับมื้อนี้มาค่ำจักหน่อยครับ ข้างหลังนี่ เริ่มมืดแล้วพี่น้องแต่ว่าแสงกล้อง แสงกล้องมัน ปรับใสนะครับเพราะว่ามาค่ำพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเขาเจ้าว่านหน้านะครับก็เลยค่ำนะครับแต่ว่าขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้องนะครับอยากมากินให้เบิ่งนะครับมื้อนี้สาวสีเพิ่นลอยมา บ่าวท้าวมาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ พอดีเฮ็ดแล้วเพิ่นก็มาฮอดกินน้ำเนี่ยเอากินจัดไปครับพี่น้องเอาแซ่บๆเพื่อเอาครับพี่น้องมื้อนี้ ยำหอยแครงสูตรบ่าวท้าวใส่ปลาแดกนะครับแกมผักหลายๆผักอันนี้บ่าวท้าวบ่กล้ากินหลาย
อืมอย่ายกมาวะ
บ่กล้ากินหลาย
<laughs> อย่ายกมาไกลหลาย
อืม ย่านสาวสีเพิ่นได้กินเพราะว่าขนาดเอาว่างไว้พี่เพิ่นบอกว่าได้กินเอาครับ บ่กินเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวกับสาวสีมื้อนี้นะครับมาพ้อกันโดยบ่ได้นัดหมาย มาพ้อกันโดยบ่ได้นัดหมายนะครับก็แซ่บๆคือเก่านะครับอยู่ทุ่งนาคือเก่านะครับฝากพี่ตอนน้องนะครับกับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับฝากคือเก่าครับคลิปนี้มักกะไลถือใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ